เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดเพลงก่อน ถ้าเปิดเพลงมัน
สวัสดี
ฮัลโหล
ไปไหนกัน
เราจะไปงาน Zeeta กันนะคะ
มีใครบ้างครับ
มีตักกี้ มีมนัสโล
เฮีย
เออยอมแล้วครับ
แล้วก็มี
ไหนอะผมไม่ใช่เห็นนั่น
เอ็น
เธอ
เอา
ตอนนี้นะคะฝนตกมากมากเลย
ไปร้อยละมัน
ฝนตก
เล่เป็นนั่นนี่แต่ตัด
ฝนตกไม่ฉันเหลงไม่เป็นเลย มึงเหลง
เล่พ่อพ่อไหนแต่ตักกี้
เออ
เละเล้งกับปูนี่อันเดียวกันไหม
อันเดียวกันอันเดียวกัน
เดียวกันนะคะ เรามากันสามคนไม่นุกเลย
เราไปกันสามคน
ไม่มีใครคอยรถเลย
สามคนค่ะ สามคนพวกเฟียวได้ไหมคะ
ให้มาสามคนกัน
ไม่เหลียวแต่ไอ้บ้าอะไร
ประมาณสามคน สามคนนะคะ นี่นะคะ ฝนตก ฝนตกมากเลยค่ะ ตอนนี้ไม่รู้เบอร์ใคร
โชยโยดมายุ้ยไหมอ่ะที่ผมโทรไปนั่น
โอ้ยสูพูดกลางกันทั้งนั้นเลยอ่ะ
คุณแปดสองเบอร์ใครอ่ะ
นี่นะคะ คนขับรถของเราค่ะวันนี้
ฮะคุณแปดสองเบอร์ใครตาม
เบอร์ยุ้ย
คุณแปดสองสามเก้าหก
ฝนตก
คนละเบอร์ถึงโทรออก
ตอนนี้เรามีคนขับรถ คนพิเศษนะคะ
สุดหล่อสุดหล่อ
ตามนั้นค่ะ นั่งรถสีขาวนะคะ ข้างหน้านี่ค่ะ สีขาวสามคันเลย อืม
ฝนตกหนัก
ฝนตกหนักมาก
มากเลยค่ะ
ฉันไม่รู้จะพูดอะไรแล้วค่ะ
ฝนตกอย่างแรงค่ะ ยุ้ยอย่านายยุ้ย ยุ้ยไหมนี่
คุณไม่รอนะคะ
โตนี่
ไอ้ตั้งหัวรถครับไปไป
ตักกี้เองค่ะ
โตโต
มึงอย่าตั้งเนี่ยน้องเจมส์ตั้ง
โต ไปงานที่ต้าไหมล่ะ
ไอ้ตั้งหัวรถครับไปไป